ตาเราชี้ขนาดเนี้ย
เออ
ปากเราเจอ
เออ
หน้าเราอ่ะมันพร้อมจะวีนตลอดเวลามันขึ้นกว่าที่เราจะมาแบบเป็นเพื่อนนางเอกอ่ะนึกออกไหม
อ่ะ เออเออ
มันก็เลยมักจะได้รับบทเป็นตัวร้ายซึ่งตัวเราชอบด้วยผู้จัดการเมย์ทุกคนอ่ะก่อนจะมาเป็นผู้จัดการเมย์หรือเป็นเพื่อนสนิทเมย์คนข้างนอกอ่ะก็จะแบบ เธอพอฉันมาเจอเธอแล้วเธอไม่เหมือนแบบภาพลักษณ์ที่ฉันคิดไว้จะทำให้เรารู้สึกว่าแต่แล้วภาพลักษณ์ฉันเมื่อก่อนฉันดูน่ากลัวเหรอฉันดูขี้วีนเหรอหรืออะไรหรือพูดตรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยย้อนไปเมื่อ20ปีที่แล้วอะเราแทบจะไม่มีโอกาสบอกคนข้างนอกเลยว่าเราอะเป็นคนยังไง
เออ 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 อืม
เราก็ไปตามบทบาทละครนู่นนี่นั่น
อืมเพราะมันก็ไม่มีโซเชียลมีเดีย
มันไม่มีโซเชียลมีเดียมันมีแต่สื่อที่เขาจะเขียนให้เราเป็นยังไงมายุคนี้มันกลายเป็นแบบเราก็มีสื่อ
เออ อืม
วันดีคืนดีอยู่บ้านเราเบื่อเบื่อเราก็เปิดไลฟ์คุยกับชาวบ้านเขา
เออ
ทุกคนก็แบบเฮ้ยทำไมพี่เมย์ถึงเป็นกันเอง
เออ
ทำไมถึงเป็นคนพูดเพราะ